ສຸກສະບາຍດີຈ້າ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າເບິ່ງເຂົ້າຊົມທາງຊ່ອງป้าเม้า สำบายดียามเช้า ยามเช้าออกมาไฮ่มานา ออกมาไฮ่มานาป้าดำ <coughs> แดดกำลังสีเหลืองๆ <coughs> แดดกำลังสีเหลืองๆอ่อนๆ สบายดีเด้อป้าดำ ป้าดำสาวจ่อยสบายดีจ้า วันนี้สาวจ่อยมาแล้วนะ
เมื่อวานน้ำ
<coughs> วานนี้พักผ่อนดิเฮ้ย เอ็งว่าโตเบิดเน็ตบ่เอ็งว่า ของบ่ตอบแน่ได้ฟังแล้วก็บ่ตอบ ขอขอบคุญขอบคุณนำ FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมเด้อทางช่องป้าเม้า เขาเบิ่งเขาชมก็มีบ่หลายเนาะ ฮักน้อยๆแต่ก็ให้ฮักโดนๆเด้อ ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชม มีเวลาก็เขามาเบิ่งเนาะ บางคน FC ก็ยุ่งเวียกยุ่งงานบ่มีเวลาฮอดสิเบิ่ง YouTube <laughs> มีเวลาก็เขามาจิ้มเบิ่งมาแวะเวียนเบิ่งว่าซั่น ขอบใจหลายๆเนาะ <coughs> ไผก็ยุ่งกับหน้าที่เวียกงาน ก็จังได้ก็ขอให้เวียกงานคล่องแคล่วราบรื่นเจริญรุ่งเรืองเด้อ ประกอบการงานสิ่งใดสุขสมหวังทุกประการ หาก็มาไถเอาหว่างเช้านี่เนาะ ลุงเพียง บ่าวเทินยังไปขนกล้า มื้อนี้สิบุกหญ้าให้ยาวจักสิได้หลายปานใดแหละ เฮ้ย ซุมเฮาดำเบิดมื้อน่ะแล้วอยู่ไฮ่นี่ <coughs> เอ็งจำบ่ได้ ห้วย คันแล้วเบิดนี่ห้วยเนาะ คันแล้วเบิดนี่ก็เก่งแล้วนี่ <coughs> เก่งบ่ให้เว้า เก็บภาพบรรยากาศยามเช้าๆ เก็บภาพตอนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานป้าเม้าก็บ่แม่นว่า ขอเก็บภาพซะก่อนเนาะเก็บภาพแล้วแล้วก็สิไปลงดำนาคือกัน หน้ามีแต่หน้าป้าดำนี่ล่ะมีน้ำเนาะธรรมชาติ หน้าทั้ง อ้อมแอมข้างกับบ่มีน้ำ มีกับผ้าอุจุอิจินี่ นี่หน้าพอน้องแตงโมนี่ก็อุจุอิจิบ่มีน้ำนี่เด้นี่ หน้าปลาดำนี่คันสีแรงๆเราก็ได้ดำ แต่ถ้าฝนดีนะเราก็โชคบ่ดีปานใดคันหน้าขาดเป็นเหล่า <laughs> เราก็มาป้านคันหน้าบ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้ว เพราะว่า หน้าแล้วห้องหับหน้าอยู่สามเจ้ามีหน้าแม่ใหญ่เงิง แล้วก็หน้าแม่เขียว แล้วก็หน้าพ่อเฒ่า อีนี่ลงมาปองนี่ สามเจ้าแล้วก็ระบายลงมาหาหน้าประดำคนเดียว แล้วก็ระบายลงพุ่น <coughs> ลงหวยเนาะ ระบายลงหน้าพ่อเฒ่า ลงพายพุ่นละ ลงพายของ ยายดำบ่เฮ้ย มันต่อพาย อัน เขานั่งแคทเด้เนาะ ลงหวยบ่ น้ำลงหวยเนาะ เครือหวยทั้งพุ่น เครือหวยปลาแดกพุ่นละลงไปลงไปก็สิเป็นหน้าปลาเมา หวยปลาแดก เฮ้ยสำอันน้ำนี่สิบ่แห้งเท่าเก่าเพราะว่าแม่เขียวเราเห็ดน้องโต่งเนาะเฮ้ย
น้องโตกับข้าวเดียวเต็ม
ฮะ
น้องโตกับเต็มไว้
บ่ มันตื้นบ่
กดชื่อแล้วมันหนัก น้ำละลาย
เออโอ้ยของน้าบ่าวเอาพังเอาน้ำทางเขามามั่ง มันสายน้ำเนาะมันก็ได้น้ำหลาย
ฟ้าหน้ามาแต่ว่าข้าง มันก็ย่าง
วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาสิประมาณนี้แหละทุกปีทุกปีเนาะเป็นอันหน้าปีพี่น้องปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่งนะ ฮอดเดือนหาฟ้าหกมาแล้วก็กาเกียมขาดเกียมไทย แถมกันให้คันหน้า พอถึงเดือนเจ็ด เดือนหกก็เอาก้าบางคนก็เดือนเจ็ดเนาะเอาผู้เอาซ่าเอาไว้ แล้วก็ดำเดือน 7 เดือน 8 ดำฮอดเดือน 9 พู้นแหละ ฮอดเดือน 9 พู้นแหละเนาะป้าดำ ผู้ซ่าผู้ไวดำฮอดเดือน 9 เนาะ ฮอดเดือน 9 กะหินกินหูปะปิบปะปิบ <laughs> ฝนตกลิ้น <laughs> ฝนตกลิ้นกะหินกัดหู <coughs> ปั้นเข่าแล้วเฮ้ย โตปั้นแล้วจ่อย เออ เอ็งก็ปั้นมาเหียบห้อยแล้วล่ะ มาแล้วก็สิเตรียมลุยงานเลย ถ้ารุ่นไปนำกันว่าไผแน่สิมาลุยหน้าให้ใหญ่นำนี่ อ่ะ ผู้หาคนโลกาก็มีได้สนั่นอยู่ หาคนโลกายังบ่ได้ว่าซั่น สร้างน้อย หัก เอ็งก็เลยว่าลกก็สามแม่ลูก <laughs> สามแม่ลูกค่ะ ลกบ่ได้เด้ว่าสามดำ โอ้ย ยอมว่าซั่น ไปรับจ้างกันเบิดมื้อเอื้อยเอ้ย สามแม่ลูกน่ะได้ 70 มัดว่าซั่น <laughs> ผู้ลกบ่เก่งก็บ่เก่งได้เรื่องกล้านี่ บางคนเขาลกเก่งมื้อละ 100 มัด 100 กว่ามัดพุ้นนะ อย่างเช่นว่าป้าเม้านี่ก็ยอมคือกันบ่เก่ง ลกกล้ายอมโลด แต่ก็พอไปได้ที่ทูที่ถูดอยู่ คันลกกล้าแห้งเพราะว่าไวกว่าสาวแพง ลกกล้าน้ำผัดสู่สาวแพงบ่ได้ จะมันไปเป็นอะไรหยังวะ เอาเทินคนกล้าอยู่เทิงพุ้น <coughs> เอาเพิ่นไถต่อบ่ เพิ่นบ่เมื่อยบ่เฮ้ยอะนะ แล้วสิไถปะไว้บ่ เพิ่นปั้นข้าวแล้วซะเฮ้ย คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า โชคดีมีความสุข ผู้ที่เข้าเบิ่งเข้าชม ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่เวียกงาน เงินไหลนองทองไหลเข้าโฮมเจ้าอยู่ทุกมื้อทุกวัน พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย